เงินที่ตกใส่หญ้า หญ้าก็ตาย เงินพอตกใส่ทราย ทรายก็ทรุด เงินที่ตกใส่มนุษย์ มนุษย์ก็ไร้คุณธรรม คำคมธรรมะเตือนใจ ว่าจงอย่าตกอยู่ในอำนาจของเงิน สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขณะนี้คุณอยู่ในช่องฟรผ ฟังเรื่องผีนะครับ แล้ววันนี้ผมมีเรื่องเล่าแปลกๆ เกี่ยวกับผีปอบ จะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันครับ ป้านานี่แกเป็นคนที่รับเลี้ยงผม หลังจากที่พ่อแม่ผมถูกรถชนเสียชีวิต ผมย้ายไปอยู่กับป้าแกตอนจะจบป หก ที่ต้องมาอยู่กับป้านา เพราะญาติพี่น้องไม่เหลือใครแล้ว ฝั่งพ่อถึงจะมีอาอยู่ แต่แกก็กินเหล้าเมายา ถ้าไปอยู่ด้วยก็คงจะอดตาย ส่วนทางแม่ผมก็เห็นมีแค่ป้านานี่แหละที่ยังเหลือ ป้านาพาผมไปอยู่ด้วยตอนนั้น ผมก็ยังไม่หายเสียใจเท่าไหร่ ยังร้องไห้นอนคิดถึงแม่แทบทุกคืน บางคืนก็นอนไม่หลับ ป้านาบอกให้ผมเข้าไปนอนในห้อง ส่วนแกเองจะย้ายของออกมานอนด้านนอก ป้านาแกเป็นคนเงียบๆ ถ้าวันไหนผมไม่พูด แกก็แทบจะไม่ปริปากพูดอะไรกับผมเลย อย่างเมื่อวาน แกกับผมพูดกันอยู่ประโยคเดียว แกบอกให้ผมปิดประตูห้อง ใครมาเคาะก็ห้ามเปิด เสร็จแล้วแกก็เดินหายไปไหนก็ไม่รู้ ทุกวันแกจะหายไป กลับมาก็ตอนเย็นบ้าง มืดบ้าง แต่วันนี้แกหายไปนานกว่าปกติ แต่แกก็เตรียมข้าวไว้ให้ผมเรียบร้อย ผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจ ตักข้าวเข้าไปกินในห้อง จนเวลาเกือบสามทุ่ม ป้านาแกก็ยังไม่มา ผมรอแกตั้งแต่เย็น ผมรอจนทนไม่ไหว ชักเริ่มเป็นห่วง ก็เลยเดินเปิดประตูลงไปข้างล่าง พอเดินลงไป มองหาดูก็ไม่เห็นมี มองไปรอบๆก็มีแต่ป่าข้าวโพดเป็นสิบไร่ บ้านเรือนคนแถวนั้นไม่มีใครเลย จะมีก็แต่บ้านตาสนที่อยู่ไกลลิบๆนู่น ผมก็เลยลองตัดสินใจเดินไปดู ตอนนั้นสามทุ่มกว่าๆ ผมเดินตัดป่าข้าวโพด ลัดไปหาลุงสน เดินไปถึงบ้านลุงสน แกก็ตกใจ ว่าทำไมผมถึงเดินมากลางค่ำกลางคืนแบบนี้ ผมก็บอกว่าป้านาแกหายไปไหนก็ไม่รู้ ตั้งแต่บ่ายๆเย็นๆแล้ว แกยังไม่กลับมาบ้านเลย ลุงสนแกก็บอกให้กลับไปรอที่บ้าน เดี๋ยวก็น่าจะกลับ คงจะไปในตลาดตามที่ป้าแกเคยไปนั่นแหละ อย่าเป็นห่วง เดี๋ยวมันก็มา ผมเดินกลับบ้าน ลัดป่าข้าวโพดไปเหมือนขามา แต่พอขากลับผมดันรู้สึกแปลกๆ มันเหมือนมีเสียงอะไรสักอย่างเดินตามหลังผมมาตลอด ผมลองหยุดเดิน เสียงมันก็หยุด พอผมออกเดินต่อ เสียงมันก็เดินตามหลังมา ผมกลัวมาก คิดไปต่างๆนานา ถึงขั้นคิดไปว่า ถ้ามันเป็นเสือนี่จะทำยังไง ตอนนั้นผมเลยตัดสินใจวิ่งสุดชีวิต ผมวิ่งเข้าไปจนถึงบ้าน หันกลับมาก็เห็นว่ามันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ ยืนหลบดำอยู่ในป่าข้าวโพด ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพราะไอ้ตัวที่เห็นมันวิ่งตามผมมาตลอด ผมนั้นไม่ได้คิดไปเอง ผมรีบเข้าบ้าน ปิดล็อกประตูห้องแน่น คิดไปถึงเมื่อตอนเย็น ตอนที่ป้านาแกบอกว่า ให้อยู่แต่ในห้อง ถ้ามีใครมาเรียก หรือได้ยินได้เห็นอะไรก็ห้ามเปิด ผมนั่งนึกว่าป้าแกพูดถึงอะไรกันแน่ พักเดียวก็มีเสียงเรียกดังขึ้นมาจริงๆ เสียงนั้นเรียกชื่อผม ดังอยู่ข้างล่าง พอฟังแล้วก็เป็นเสียงป้านา ตอนนั้นไม่กล้าเปิดออกไป เพราะตั้งแต่มาอยู่บ้านป้า จนจะเดือนหนึ่งแล้ว แกยังไม่เคยเรียกชื่อผมเลย ผมนั่งเงียบหัวใจสั่น กลัวก็กลัว แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ถ้าเปิดไปแล้วไม่ใช่ป้าล่ะ และที่ป้าบอกห้ามเปิด มันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ แล้วอีกอย่าง แกจะมาเรียกผมทำไม ในเมื่อทุกวันแกก็เปิดประตูเข้ามาเองได้ ที่แกเข้าไม่ได้ก็มีแค่ห้องผมอย่างเดียว เพราะผมล็อกกลอนจากข้างใน คืนนั้นทั้งคืน ผมนอนไม่หลับ เสียงป้านาแกเรียกชื่อผมเย็นสะท้าน ผมนั่งเงียบอยู่ในห้อง รอจนเสียงไก่ขัน ผมถึงกล้าเดินออกไปเปิดประตู เดินออกไปสองสามก้าว ผมรู้สึกเหนียวเหนียวเท้า พอก้มดูก็เห็นเป็นน้ำสีดำข้นๆ มองไปที่ป้านานอนอยู่ ก็ต้องทำให้ขนผมลุกวาบไปทั้งตัว ผมเห็นป้านาแกนั่งหลับเงียบอยู่ในมุ้ง หน้าตาแกมีคราบอะไรติดอยู่เต็มไปหมด ผมค่อยๆเดินย่องเข้าไปดูใกล้ๆ พอเข้าใกล้ กำลังจะเอาหน้าแนบกับมุ้ง แกก็ดันลืมตาโพลงขึ้น ผมสะดุ้งถอยหลังหนีแทบไม่ทัน พอแกตื่น แกก็ถามผมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แกถามว่ากินข้าวหรือยัง ผมก็ตอบว่ายัง ป้านาแกก็ลุกเดินออกไปหน้าตาเฉย ผมเห็นปากแกเลอะเปื้อนไปด้วยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด แต่ผมก็ไม่กล้าพูด ตกตอนเช้าผมก็ไปโรงเรียนตามปกติ เวลาที่ผมไปโรงเรียนมันก็จะแปลกอยู่อย่างหนึ่ง ตอนที่อยู่ในห้องเรียนตอนกินข้าว หรือขณะทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อนที่โรงเรียนก็จะชอบมองผมแปลกๆ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีคนถามผมว่าไม่กลัวเหรอ เวลาไปอยู่บ้านป้านา แล้วเคยเจออะไรแปลกๆบ้างไหม ผมก็บอกไปว่าไม่เคย ทั้งที่จริงๆแล้วป้านาแกทำตัวแปลกขึ้นไปทุกวัน ตอนเย็นผมรีบกลับมาที่บ้าน เพราะวันนั้นฝนตกลมแรง ผมเดินลุยฝนมาถึงก็เปลี่ยนชุดอาบน้ำ วันนั้นลมฟ้าลมฝนมันมาจากไหนก็ไม่รู้ มันโหมกระหน่ำพัดจนหลังคาแทบพัง ผมนอนหนาวห่มผ้าเงียบอยู่ในห้อง จนได้ยินเสียงป้านาเรียก ผมถึงได้ออกมา ป้านาบอกให้ผมรีบกินข้าว แล้วก็ให้รีบเข้าห้องนอนไป ตอนที่นั่งกินข้าว แกก็พูดอะไรไม่รู้พึมพำอยู่คนเดียว ผมหยุดเคี้ยวเพื่อจะลองฟังว่าแกพูดอะไร แต่พอผมจ้องหน้าแกมากๆ แกก็หลบหน้า แล้วก็หันมองออกไปนอกหน้าต่าง ผมก็ถามว่า ป้ากินข้าวแล้วเหรอ ยังไม่ได้กิน แล้วทำไมไม่กินด้วยกันเลยล่ะป้า ป้านาแกส่ายหัว แล้วป้าคุยกับใครอยู่เหรอ เมื่อวานก่อนผมก็ได้ยินว่าป้าคุยกับใครก็ไม่รู้ พอพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ป้านาถึงก็หันขวับมามอง แกจ้องตาเขียวปัด สายตาแกดุจนน่ากลัว บางทีจ้องในตาแกก็เหมือนไม่ใช่แกอย่างนั้นแหละ พอกินข้าวแล้วผมก็รีบล้างหน้าล้างมือแล้วก็เข้าห้องนอน ผมสังเกตว่าพอผมเข้าห้องเมื่อไหร่ป้านาแกก็จะชอบทำอะไรแปลกๆ บางทีผมก็เคยแอบได้ยิน คือแกจะชอบพูดกับใครก็ไม่รู้ ผมฟังแล้วก็ขนลุกจนไม่กล้าฟังต่อ คือป้านาแกพูดประมาณว่า กูหิว กูอยากกินไส้ กูอยากกินเลือด แกพูดเหมือนจะร้องไห้ แล้วบางครั้งผมตื่นมาตอนเช้า ก็รู้สึกเหม็นคาวเลือด มันคละคลุ้งออกมาจากผ้าถุง จากชุดที่ป้านาแกถอดไว้ในตะกร้า ตอนกลางคืนผมนอนฟังเสียงป้านาแกพูดเพ้อคนเดียว จนผมหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ผมตื่นมาอีกทีพอรู้สึกปวดท้อง ผมรีบเปิดประตูลงไปเข้าห้องน้ำ ตอนนั้นมันมืดมากแล้ว แต่ก็ด้วยความที่ปวดจนทนไม่ไหว ก็เลยรีบวิ่งลงไปเลย ห้องน้ำบ้านป้านาแกทำไว้ห่างจากบ้านไม่ไกลนัก แต่พอปวดจัดๆ ก็แทบไปไม่ทันเหมือนกัน ผมนั่งทำธุระอยู่ในห้องน้ำสักพัก ผมก็ได้ยินเสียงหมา มันเห่าหอนแล้วก็วิ่งกรูหนีอะไรสักอย่าง ผมรีบดึงกางเกงขึ้น แล้วก็โผล่หัวออกมาดูจากในห้องน้ำ ในตอนนั้นเอง ผมเห็นป้านาแกวิ่งเท้าเปล่า มือนี่แข็งเกร็ง วิ่งไล่กลุ่มหมาพวกนั้น ผมก็กลัวป้าแกเห็น ก็เลยรีบหลบลงไปนั่งข้างรั้วไม้ไผ่ เป็นรั้วเตี้ยๆอยู่ข้างห้องน้ำ ผมแอบดูป้านาที่กำลังวิ่งไล่ตะครุบหมาตัวหนึ่ง แต่ใบหน้าแกเป็นเหมือนคนละคน ที่ผมเห็นคือใบหน้าแก่ไปจากเดิมเยอะ ยังกับยายอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วเวลาวิ่งราวกับว่ามีเงาดำผมยาว วิ่งซ้อนเป็นเงาอยู่กับแกด้วย ผมเห็นป้านากระโจนตะครุบหมาตัวนั้น หมาตัวนั้นก็ดิ้นร้องสุดชีวิต ป้านาแกก็ไม่รอช้า เอามือจกเข้าไปตรงท้องน้อย กระชากไส้หมาจนทะลักออกมา ผมเห็นหมาตัวนั้นดิ้นพล่าน แต่ป้านาแกก็ไม่สนใจ นั่งยองๆแล้วก็จับไส้ ใส่ปากแล้วก็เคี้ยวหยับหยับ ตาแกก็จ้องนิ่งไปที่บ้าน ผมในตอนนั้นเหมือนจะขาดอากาศหายใจตาย ผมหายใจไม่ทั่วท้อง ขาที่ยองๆมันก็สั่นเป็นเจ้าเข้า ผมนั่งเงียบกลัวจะส่งเสียงอะไรออกไป กลัวป้านาแกจะรู้ว่าผมซ่อนตัวอยู่ตรงนั้น ผมค่อยๆล้มตัวลงนอนกับพื้น รอจนกว่าภาพที่ป้านากำลังกินไส้สดๆนั้นจะหายไป ผมรอแล้วรอเล่า จนเสียงป้านาเงียบหาย แต่สักพัก เสียงนั้นกลับเดินตรงมาที่ผมกำลังนอนหลบอยู่ ผมยกตัวชะโงกหน้าขึ้น เพื่อจะมองดูว่าป้าเดินไปทางไหน แต่พอชะโงกหน้าขึ้นไปเท่านั้นแหละ เจอป้านากำลังนั่งยองๆอยู่ตรงหน้า ประจันหน้ากันเลย ผมนี่ขนลุกเย็นวาบไปทั้งตัว รีบลุกแต่ก็ตัวสั่นเทา ผมวิ่งล้มลุกคลุกคลานอยู่หลายรอบ จนไปถึงหน้าบันไดบ้าน หันไปมองข้างหลัง ก็เห็นป้านาแกยืนเงียบเป็นเงาดำอยู่ที่เดิม แกไม่ได้ตามผมมาด้วย คืนนั้นเองที่ทำให้ผมแทบจะกลายเป็นคนเสียจริต ผมนั่งกอดเข่าตัวสั่น น้ำตาผมไหลพรากด้วยความกลัว เสียงป้านาเดินขึ้นบันไดบ้าน มันทำให้ผมยิ่งกลัวจนจะคุมสติไม่อยู่ อยากกระโดดลงหน้าต่างหนี แต่ก็มีเสียงป้านาพูดเบาๆอยู่หน้าประตูห้องนอนผมว่า พรุ่งนี้เอ็งไปอยู่ที่อื่นนะลูก อยู่กับป้าไม่ได้หรอก มันอันตราย ในตัวป้ามันมีวิญญาณปอบสิงอยู่ มันจะออกมากินเอ็ง กินใครวันไหนป้าก็ไม่รู้ เอ็งไปซะเถอะ ป้านาพูดเสียงคลอ แล้วเสียงฝีเท้าป้านาก็ค่อยๆเดินลงจากบ้านไป หลังจากคืนนั้นผมจึงไปขออาศัยอยู่ที่วัด และไม่นานผมก็ขอบวชเป็นสามเณร อย่างน้อยก็จะได้อุทิศส่วนกุศล ส่วนบุญให้ป้านาแกบ้าง จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องผีปอบ ที่นำมาเล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้ คุณผู้ฟังคิดยังไงกับเรื่องนี้ ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ หากใครมีเรื่องเล่าดีๆ อยากส่งมาให้เราเล่าก็ส่งมาได้เลย ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ช่องฟรผฟังเรื่องผีสักหน่อยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และขอให้ทุกท่านฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ